ภาพข่าวที่สร้างความฮือฮาอย่างมากมายในขณะนี้ก็คือภาพของมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจากคาวาซากิที่มีชื่อว่า Z หนึ่งสองห้า ครับ นี่คือมินิสปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะมีการเปิดตัววันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่จะมาถึงนี้ที่เอเชียทีคกรุงเทพมหานครครับ หลังจากที่ KSR เพลี่ยงพล้ำต่อคู่แข่งขันนะครับทั้ง MSX หนึ่งสองห้า ของ Honda รวมถึง GPX Demon ทำให้คาวาซากิต้องมีการปรับแผนอย่างเร่งด่วนนะครับในการเร่งการผลิต Z หนึ่งสองห้า ขึ้นมาเร็วกว่าที่คาดหมายไว้เล็กน้อย จุดเด่นของ Z หนึ่งสองห้า ก็คือการนำรูปแบบดีไซน์ของ Z พัน นะครับรถสปอร์ต naked ที่มีดีไซน์ล้ำยุคล้ำสมัย ขนาด หนึ่งพัน ซีซี มาเป็นต้นแบบในการพัฒนารูปแบบดีไซน์ทั้งคันตั้งแต่หัวจรดท้ายนะครับคล้ายคลึงกับ Z พัน เป็นอย่างยิ่ง เครื่องยนต์สูบนอนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับโดดเด่นด้วยชุดเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับรุ่นเดียวกับ Z สองห้าศูนย์ เอส แอล หรือว่า Ninja สองห้าศูนย์ เอส แอล นะครับแบบเดียวกัน upside down หน้าสีทองเข้มนะครับหรือสีน้ำตาลเข้ม ขณะที่ท่อไอเสียก็ตัดสั้นนะครับโผล่ออกมาใต้ท้องรถ ในส่วนโช้คอัพหลังก็เป็นแบบโช้คอัพเดี่ยวนะครับวางด้านบนของสวิงอาร์มนี่คือความแตกต่างจาก KSR ที่เป็นแบบ mini motard กับ Z หนึ่งสองห้า ในแบบของมินิสปอร์ตอย่างแท้จริง Z หนึ่งสองห้า จะมาทดแทน KSR หรือจะมาขายควบคู่กัน ติดตามข่าวกันต่อไปกับราคาค่าตัวที่จะเปิดตัวในงานครั้งนี้ และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ